ประโยชน์และสรรพคุณของมะเขือพวง มะเขือพวงนั้นนะคะก็เป็นผักพื้นบ้านที่นิยมนำมาประกอบอาหาร อย่างเช่นนะคะ พวกน้ำพริก แกงเขียวหวาน หรือผัดต่างๆ นอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะ ยังมีคุณค่าทางโภชนาการ และสรรพคุณทางยาหลายอย่างค่ะ คุณค่าทางโภชนาการนะคะ มะเขือพวง อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่น มีวิตามินซีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีแคลเซียม บำรุงกระดูกและฟัน มีใยอาหารที่ช่วยระบบขับถ่าย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสื่อมของเซลล์ สรรพคุณทางยาของมะเขือพวงนะคะ หนึ่ง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด มะเขือพวงจะมีสารช่วยควบคุมระดับน้ำตาล เหมาะสำหรับผู้ที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานค่ะ สอง ช่วยลดไขมันในเลือด มะเขือพวงมีสารชนิดหนึ่งที่ช่วยลดคอเลสเตอรอล สาม บำรุงสายตา มะเขือพวงนั้นค่ะก็มีสารลูทีน และซีแซนทีนที่ช่วยป้องกันจอประสาทตาเสื่อม สี่ แก้ไอขับเสมหะ น้ำต้มจากรากหรือผลมะเขือพวง ช่วยบรรเทาอาการไอ ห้า ช่วยย่อยอาหาร มะเขือพวงมีใยอาหารสูง ช่วยให้ระบบย่อยทำงานดีขึ้น หก ต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง อย่างเช่นมะเร็ง เจ็ด ลดอาการอักเสบ มะเขือพวงใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านในการรักษาแผลและอาการบวมค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ ไม่ควรกินมะเขือพวงดิบในปริมาณมาก เพราะอาจมีสารอัลคาลอยด์ที่เป็นพิษต่อร่างกาย ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตนะคะ ก็ควรระวัง เนื่องจากมะเขือพวงมีโพแทสเซียมสูงค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ มะเขือพวงนั้นก็เป็นพืชที่มีทั้งประโยชน์ด้านอาหาร และสรรพคุณทางยา สามารถรับประทานเป็นประจำได้ในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อเสริมสุขภาพค่ะ